Introvert อาจจะไม่ใช่คนพูดน้อย แต่แค่เป็นคนที่พูดเก่งในที่ที่รู้สึกว่าตัวเองปลอดภัย เคยมีเพื่อนที่เป็น introvert แต่ว่าพูดเก่งบ้างไหมคะ ซึ่งเขาก็จะพูดเก่งแค่ในเฉพาะกับคนที่เขาสนิท หรือว่าคนที่เขา comfort ที่จะพูดคุยด้วย แต่บางครั้งเนี่ยพอไปอยู่ต่อหน้าผู้คนเยอะๆที่ไม่รู้จักก็จะรู้สึก awkward ทำตัวไม่ถูก ใน attachment theory นะคะ เราเคยพูดถึงประเด็นหนึ่งไว้ว่า ถ้าสมมติว่าตอนเด็กๆที่เรากำลังเรียนรู้ที่จะพูดถามคำถาม แต่ว่าเราเนี่ยถูกดักเอาไว้ไม่ให้ถามคำถามพวกนั้นทำให้เราเนี่ยรู้สึกกลัวที่จะพูดออกมา สมองของเรานะคะ ก็จะ detect ว่าการพูดการบอกความรู้สึกออกไปเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่อันตราย และนั่นทำให้หลายคนนะคะ พอโตขึ้นมาก็เลือกที่จะเงียบมีอะไรก็จะไม่พูด เพราะว่าตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าสถานการณ์รอบข้างเนี่ยมันไม่ปลอดภัย หรือแม้แต่กระทั่งคำพูดเล็กๆนะคะ อย่างเช่น คิดมากไปหรือเปล่า หรือว่าพูดไปก็ไม่ช่วยอะไร อาจจะยิ่งทำให้รู้สึกว่าพูดไปก็ไม่มีใครฟังเขาอยู่ดี ลองเปลี่ยนคำพูดเหล่านั้นนะคะ เป็นคำว่าถ้ามีอะไรอ่ะก็บอกเราได้นะ เรายินดีที่จะฟังเสมอ อีกคนน่ะเขาอาจจะรู้สึก comfort ที่จะพูดหรือว่าเล่าความรู้สึกไม่ดีให้เราฟังได้ค่ะก่อนนอนคืนนี้นะคะ ฝากให้ทุกคนลองถามตัวเองดูนะคะ ว่าปกติแล้วเนี่ยเราเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ใครบ้างหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทแฟนตัวเอง คนในครอบครัว หรือว่าลองถามตัวเองอีกคำถามหนึ่งดูนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับเรามีใครเป็นพื้นที่ปลอดภัยบ้าง มีใครที่เวลาเรามีปัญหาเราจะนึกถึงเขาก่อนเสมอ คนคนนั้นนั่นแหละค่ะ คือคนที่ทุกคนควรจะรักษาเอาไว้อย่างดีนะคะ